กิจกรรมการสืบเสาะอิสระของนักเรียน ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านอมเม็ง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหก เรื่องสีสันหรรษา ที่มาของกิจกรรมสืบเสาะอิสระ เกิดจากตอนที่นักเรียนเรียนวิชาศิลปะ นักเรียนได้ลองฝึกการใช้สีน้ำ พอนักเรียนล้างพู่กันแต่ละสี นักเรียนก็สังเกตเห็นว่าน้ำเปลี่ยนสีทุกครั้งที่นักเรียนทำการล้างพู่กัน จากการสังเกตของนักเรียน นักเรียนจึงเกิดคำถามว่าทำไมน้ำถึงเปลี่ยนสี แล้วถ้านำสีที่แตกต่างกันมาผสมกันจะได้สีอะไร พวกเรามาค้นหาคำตอบด้วยกันเถอะ การดำเนินการสืบเสาะเพื่อหาคำตอบวิธีการทดลอง อย่างแรกเราศึกษาว่าแม่สีในธรรมชาติมีกี่สี วิธีการค้นหาคำตอบสืบค้น สังเกต ทดลองจดบันทึกและจัดทำข้อมูล สรุปและนำเสนอข้อมูลการสืบค้น นักเรียนสืบค้นข้อมูลจากศูนย์ดิจิทัลของโรงเรียนผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและจดบันทึกข้อมูล การสังเกต นักเรียนสังเกตจากการทำกิจกรรมงานศิลปะต่างๆ โดยการลองผิดลองถูกและจดบันทึกข้อมูล การทดลอง นักเรียนเติมน้ำลงในแก้วให้เท่าๆกันทั้งสามใบ หยดสีน้ำเงิน สีเหลือง สีแดง ลงในแก้วแต่ละใบอย่างละหนึ่งหยด นำแก้วแต่ละสีมาแบ่งออกเท่าๆกัน และนำแต่ละสีมาผสมกัน ผลการทดลองพบว่า เมื่อนำสีแดงผสมกับสีน้ำเงินจะได้สีม่วง สีแดงผสมกับสีเหลืองจะได้สีส้ม สีน้ำเงินผสมกับสีเหลืองจะได้สีเขียว สีแดงผสมกับสีส้มจะได้สีส้มแดง สีน้ำเงินผสมกับสีม่วงจะได้สีน้ำเงินม่วง สีเหลืองผสมกับสีเขียวจะได้สีเหลืองเขียว การจดบันทึกและจัดทำข้อมูล นักเรียนนำข้อมูลที่ได้มาบันทึกลงในแบบบันทึกการทำกิจกรรม การนำเสนอข้อมูล นักเรียนรวบรวมคำตอบและมีการนำเสนอข้อมูลโดยการอภิปรายหน้าห้องให้เพื่อนๆฟัง สรุปข้อค้นพบจากความสงสัย เรื่องถ้านำสีที่แตกต่างกันมาผสมกันจะได้สีอะไร เมื่อเราทำการค้นคว้าหาข้อมูลและทำการทดลองได้ผลสรุปว่า ถ้านำสีที่แตกต่างกันมาผสมกันจะทำให้เกิดสีใหม่ที่แตกต่างไปจากสีเดิม และถ้านำสีหลายๆสีมาผสมกันก็จะทำให้ได้สีใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย พวกเราโรงเรียนบ้านอมเม็งขอขอบคุณทุกท่านค่ะ